เอาละเอาละมีการเขินเกิดขึ้นอ่ะหนูเลยหนูเลยอ่ะ
คนแรก
ว่าอย่างดี
กินข้าวแล้วบ่
กินข้าวอ่ะเดี๋ยวพี่พินลองพูดนะแล้วหนูบอกนะว่า
พี่เป็นลองพูดถูกไหม
ถูกไหม อะไรนะขออีกรอบสิ
กินข้าวแล้วบ่
กินข้าวแล้วบอ ได้บอได้อยู่บอ ได้อยู
ผ่่านมอบให้คนแรกค่ะสวดๆพี่น้องพี่เฟิร์นเป็นคนมอบค่ะ
มาเลยค่ะ นี่ค่ะขอบคุณนะคะ
น่ารักมากเลยนะคะคนถัดมาค่ะเสื้อดำของเรา
เรายังเหลืออีก 3คำที่ต้องฝึกมา
อีหล่าเอาแบบคำเด็ดๆเลยที่แบบว่า
โอ้
ไทยอุดรนี่เฮาเว้ากัน
โอ้
เป็นปกติไหมหนู
กินข้าวแซ่บบ่
เอาสองคนนี้คือมีแต่แนวกิน
เอางี้ขอเปลี่ยนเป็นพี่พินแซบไหมได้ไหม เป็นพี่พินแซบไหมได้ไหม
บินแสบบินแสบบอบิน
พี่ปิ่นแซ่บบ่
พี่พินแสบบออันนี้ถามด้วยนะคะขอคำตอบด้วยนะคะ
พี่พินสำเนียงเป็นไงได้ไหมผ่านไหม
ได้ยูบอ
ผ่าน
ผ่านค่ะ
พี่พินมอบเสื้อให้น้องเลยค่ะ
มา ขอบคุณนะคะนี่ค่ะ น่ารักที่สุดขอบคุณค่ะ
เขาคงสิขออนุญาตผ่านพ้นไปทางแนวกินนิดนึงสองคนนี้น่ะสิบ่เว้าเรื่องแนวกินนะ อีหล่าลองสอนนางเอกของเขาบอกภาษาอีสานนะลูก
อร่อยอีหลีจ้าพี่น้อง
ก็ยังอยู่เรื่องของกินกันอยู่นะคะรู้แล้วว่าชาวอุดรเนี่ยมักกินหลายใช่ไหม
มักกินข้าว ว่าหันอีหยังก็เอาใหม่
เอามาอีกที
แซ่บอีหลีจ้าพี่น้อง
ว้าย เราจะต้องเรียนแบบ inner ด้วยนะ
ต้อง inner ด้วย
ต้อง inner ด้วยนะ
แบบไหน inner แบบ
แซ่บอีหลีจ้า
แซ่บอีหลีจ้าบอกให้ได้คือน้องเลย
อ่ะเดี๋ยวขอ
หนึ่งสองสาม
แซ่บอีหลีจ้า
ได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ผ่านค่ะ
ผ่านค่ะ มา ขอบคุณค่ะ โหย่อแบบ
คนสุดท้ายคนสุดท้ายค่ะ
ติดพื้นละ อันนี้เราจะยังอยู่ในเรื่องของกินกันอยู่หรือเปล่าเนาะ
หนูสิสอนอีหยังนางเอกช่องว่านบอก
กินหมูกระทะอยู่บ่
อะไรนะกินหมูกระทะอยู่ไหมเหรอใช่ไหม ไม่ใช่
กินหมูกระทะอยู่บ่
กินหมูกระทะอยู่บอเหรอใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวโอเคถ้าอย่างนั้นต้องใส่ inner เข้าไปด้วย
ใช่หนึ่งสองสาม
กินหมูกระทะอยู่บอ
ไทยทาบอด้วยนี่ไทยแถวแถวแบบว่า
ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้หรอ
หนองคาย
เอ้าแล้วมันต้องยังไงอ่ะ
แปลว่าอย่างอ่ะกินหมูกระทะอยู่บอ
ก็ถามมาไงว่าแบบกินหมูกระทะ
คือกินหมูกระทะอยู่ใน บ่อเลยแม่
มันแปลว่าอะไรคะมันแปลว่าอะไรคะแปลให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม
แปลว่าอะไรลูก
กินหมูกระทะอยู่บ่
ก็คือสรุปแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าชาวอุดรชอบกินมาก
เออ
ทุกคำที่สอนคือเกี่ยวกับของกินล้วนๆ กินหมูกระทะอยู่บอ
เราก็ชอบเหมือนกันอ่ะมอบ่เสื้อให้น้องหน่อยค่ะพี่เฟิร์น
ใช พี่พินก็ชอบ นี่ค่ะขอบ